สวัสดีครับผม TC Channel นะครับตอนนี้ มี FC ใจดีนะครับ มาทำหมูปิ้ง เลี้ยง
ผมเอากล้องมาถ่ายก่อน
ออกมาเดี๋ยวได้ไม่ต้องบังเขา
มาจาก
เห็นข้างหลังไหมคะ
ขอนแก่นนะครับ
บ่สูง
มากเลย นี่พลิกเร็วมากเลย ถ้ามันสูงมันจะคล่องเหรอ คล่องมากเลย
จริง ๆ มันอยู่ที่แบบ อะไรนะ คือเวลาจะขายของอ่ะ ถ้าเราวางของที่มันพอดีกับเราแล้วมันเคยมือมัน
ย่างได้นาน
คล่องใช่
เพราะว่าย่างเป็น2-3 ชั่วโมง
ใช่ มันจะทำให้นะมันจะคล่องแล้วมันจะเพลินมันจะได้ที่ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันจะรู้สึกขัดๆอยู่
นี่ก็ได้เกี่ยวไปก่อน
เห็นไหมครับแป๊บเดียวนะ
เอา ข้าวเหนียวนึ่งหรือยัง ยายฮันนี่ไปไหนแล้ว
ว่าที่ออกมานะคือไม่ไหม้ไม่มันจะไม่มีดำ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม
มันจะน้อยมาก
กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลยนะครับ
สม่ำเสมอกันนะคะ
ไม้ละ7 บาท3 ไม้ 20
เหรอ
ขายถูกมาก
บอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ด
ทีเด็ดเลยวันนี้ก็ นอกจากก็มาที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ว่าตกกี่ตม
วันนี้มีหมูปิ้งมาแจกถึงกกอกเลยครับ
หยิบขึ้นมาให้เลยลูก
ตกกี่ตมพี่น้องเดี๋ยวไปเอากล่องก่อน เขาบังหมดแล้ว
ใส่นี่
มาจากจังหวัดขอนแก่น
สัมภาษณ์หน่อยเนาะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยน่าจะเป็นว่า ป้าข้าวใสค่ะ
นะคะชุดแรกก็ออกมาแล้วนะคะ FC ให้ดูนะคะเห็นไหมคะดูคือ มันจะสม่ำเสมอกันมันเหมือนแบบ
จำกางเกงได้นะคะ
มี
ก็
ย่างทีแบบ เกือบ100 ไม้เลยเนี่ย
มืออาชีพมากเลยนะคะแป๊บเดียว
วันนี้ไม่มาอุดหนุนเหรอ
คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่นะคะคลิปต่อไปจะมานำเสนอ
บังไหม
บังเลยยาย
ชิมได้เด้อ
เต็มเลย
ชิมได้ชิมได้
ฝนตกนะคะ กินหอมเป็นตะกินกับข้าวเหนียวโอ้ย
ข้าวเหนียว
ทำไมแล้ว
เขาไปนึ่งข้าวเหนียวอยู่ยังไม่มา
บอกว่าแล้ว เงียบหอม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  ที่มาตาม
ว่าจะไปที่ใครบ้านนี่ไปแรกคนแรกนะคะ
ขอบคุณค่ะลอง
หนูก็นั่งอยู่ที่เปนอนร้อนๆเลย
ต่อไหมนี่
มาไม้หนึ่ง
ข้าวไหมลูกแม่จะเอาข้าวมา
นี่ครับ
วันนี้ชิมคนละหนึ่งไม้นะคะ
<laughs>
ลองเอาแล้ว
หอมมากค่ะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวแม่มาด้วยแกมา
รสชาติกำลังพอดีเลยกลมกล่อมมากเลย
ตัวเล็กน่ารักมากเลย ตัวเล็กกี่ขวบแล้วเนี่ย
ใครไหมอันนู้นบางใครไหม
ข้าวมา
ไลฟ์แจกไลฟ์สองสามของใครเนี่ยไลฟ์สาม
อร่อยมาก
หวาน หวานอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ FC
ไปแล้วหนึ่งเตานะเดี๋ยวจะไปกิน
ถ้าทำขายขายไม้เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
ไม้ละ7 บาท
เมื่อเช้ามานะคะแต่พวกเราไม่ทราบว่าเป็นพี่สายใยนะรู้แต่ว่าพี่สายใยจะมาแต่เราไม่รู้ว่าจะมาย่างหมูให้พวกเราทาน เนาะ
นะฮะ พี่ครับ มาจากขอนแก่นครับ
อันนี้ย่างขายด้วยหรือเปล่าคะพี่สายใย
กกอกเรา
ขายอาชีพ
อาชีพ
ขายอยู่
อาชีพขายอยู่ที่
อาชีพ
ที่ไหน
ขอนแก่นบอกคะ
อยู่ตรงไหนของขอนแก่นคะพี่
อยู่ตรงไหนคะ
น้องใหญ่น้องใหญ่
น้องใหญ่นะคะ
น้องใหญ่ขอนแก่น
อันนี้คือหมักเองทำเองทุกอย่างบอกค่ะ
อร่อยมากสามไม้
ที่ท่านใดนะคะถ้าผ่านไปขอนแก่นนะคะ อยู่เส้นหนองใหญ่ใช่ไหมคะ ก็สามารถแวะไปซื้อได้ถนนศรีจันทร์นะคะ
3 ไม้ 20นะคะ
นี่นะคะ3 ไม้ 20 บาทถูกอยู่เด้
อยากคุ้มราคาต้องซื้อสามไม้
20นะคะ แบบนี้แหละแบบว่าหมูไม้หมู20 บาทเนาะข้าว10 บาทโอ้โห
คือจริงๆก็จะขายข้าวเหนียวได้ด้วยข้าวเหนียวก็จะออกไปด้วยนะ
ข้าวเหนียว10 บาท
ข้าวเหนียวไว้ถุงละ 5 บาท 10 บาท
หมูสามไม้ 20 ถ้าคนกินได้น้อยก็ไม้เดียวข้าวเหนียวถุงหนึ่งหมูไม้หนึ่งก็
ซื้อหมูปิ้งกันนาทีต้องเป็นเราให้
ค่ะมันเนื้อค่ะเนื้อไม่ใช่มันนะคะ
พอดีเลย
เขาทำหมักเองทำเองมันก็จะอร่อยรสชาติดีนะคะ
เคยเห็นที่พิโลกนะ คือตอนเช้าหลังมอนอนะ คนจะยืนเรียงแถวกันยาวมากเลย
มันมีสองเตา
ปิ้งนี่แหละ
เอามาเตาเดียวมัน
หมูปิ้งนี่เป็นอะไร
ใช่เพราะว่ามันเป็นที่ง่ายๆเนาะไปไหนก็ได้
มาปองนะคะมาแวะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งปิ้งสามไม้พอ
เวลาตอนเช้าจะไปทำงาน
พี่ฮันนี่กำลังไปนึ่ง
ฝนจะตกแล้ว
เป็นอะไรนะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
นี่แหละกับข้าวแบบง่าย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยค่ะพี่สายใย
ๆข้าวแบบง่ายๆสะดวกสบาย
หอม
ย่างให้กับพี่น้อง
ชิมดิ
ยูทูบของเรานะ
อุ้ยเดี๋ยวชิม
ร้านอยู่วัว
ได้
ขอนแก่นนะครับอยู่ตรงอะไรนะผมลืม
ลองชิม
ตอนห้อนน่ะ
ดูไหม
FC ท่านใดสนใจอยากจะไปอุดหนุน
แต่ก็ต้อง
บอกอีกทีนึงนะคะที่ไหนนะคะเผื่อ
ข้าวเหนียว
FC สนใจไป
คิดถึงข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ
ซื้อ
น้องใหญ่
สำหรับ
ตลาดน้องใหญ่
เวลาจะไปนู่นนี่นั่นเนาะมันจะได้พกง่ายสะดวกสบาย
ตลาดอะไรนะ
ถนนศรีจันทร์นะคะขอนแก่นนะคะ
ตลาดน้องใหญ่
เยื้องๆแถวราชมงคล
อ๋อเยื้องๆราชมงคลนะคะ
รสชาติดีมากเลยนะคะ
สนใจไปอุดหนุนได้นะคะ
กาฬสินธุ์เนี่ย
อ๋อสามแยกจะไปกาฬสินธุ์นะคะ
คล่องมากเลยราตรี แล้วให้กำลังใจจ้าคุณแม่ราตรีครับ
คุณสายยายนี้เป็น FC ของลุงป้ามาตั้งนานนานนะ
เนาะแล้วก็ชอบแล้วก็พี่สายใยชอบซื้อของเหมาของยูทูบเบอร์นะคะ ให้ยูทูบเบอร์
คุณแม่
ทานตลอด
ประจำ
นะคะ เมื่อวันก่อนเพิ่งก็ได้เอามาไฟไปใส่บาตรนะคะ
เหมาของแม่ดาของแม่ถินเหมาของหลายๆคน
เราก็เอาไปใส่บาตรนะคะนี่นะคะ
คุณแม่
ก็ฝาก FC ไปช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ ถ้าอยู่ขอนแก่นนะคะ
ลูกสาว ลูกสาวเหรอน่ารักมากเลย
ลูกสาวอ๋อลูกสาวน่ารัก
โปรไฟล์อยู่ไง
ขอตัวทำงานก่อนนะครับสู้ๆนะครับ ขอบคุณค่ะ
คนสวย
มาคือสายยายจัน
สวยปีเปงหรือเปล่าจ๊ะ
ลูกสาวนี่แหละ
นี่
โตมาสวยนะเนี่ย
สวย
สวยจริงๆอ่ะ
สวยน้อง
หน้าหวานมากเลย
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
อร่อยอร่อยนะครับ
ก็ไม่เห็น
คุณแม่สายใยนะครับคือคุณแม่สายใยเพื่อนก็เข้ามาทักช่องผมบ่อย
นี่นะคะ แล้วก็ซื้อของให้พวกเราได้ใส่บาตรบ่อยนะคะ
คุณแม่สายใยก็มาเองนะครับ
นี่ก็
มา
ขอให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ
แบบนี้ถ้าลูกค้ามารอก็
ขายดีนะขายดีมากนะร้านคุณแม่
ย่างไว้
เคยบอก
ย่างได้
ล่วงหน้า2-3 เตาครับ
ค่ะ
ไปไหนก็ย่างตลอด
หมดทุกวันนะครับ
แสดงว่าขายดีมากนะคะ แสดงว่าขาย
10 โล
วันละ10 โล
ตลาดใหญ่
ขายตอนเช้าติดถนนว่าได้ในตลาด
วันละ10 โลโอ้โหสุดยอดเลย
กระโดนอยู่เพื่อคนจะรู้จัก
10 โล
เป็นปี ที่ได้ขาย
ใช่เนาะ
ขายให้เด็กในรถเนี่ยวัน10 โล
อย่างกันเนาะพี่น้องครับ
ทิปเข่า
เราไปดูกันนะครับ
ไปให้ลูกกิน
อ้าวมาแล้วนะคะ
นี่โอ้โหแม่
ข้าวป้าคำใสเอามาแล้วนะคะ
หมู
ข้าวมาให้นะคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ
อันนี้ขอ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
สวัสดีค่ะ
เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ
ปิ้งกับ
เอาไปเลยแม่เอาไปเลยต้องย่างแบบนี้นะคะ
คงได้ยินกันทั้งวันละค่ะวันนี้นะคะ
ปิ้งมา จากจังหวัดขอนแก่น
สองกล่อง
ครับ
มาจากขอนแก่นมาปิ้งหมูให้กินนะคะ
ปิ้งหมูให้ครับโอ้โหเดี๋ยวแม่ครับใส่ครับซีมาให้เลย
ไม่มีไปเลย
ซิมเลยซิมเหมือนหรือยัง
เคยรู้จัก
อร่อยมากค่ะแม่อร่อยมากหอม
วันนี้เห็นตัวจริงนะคะ แล้วก็ยังมา
อร่อย
ยังมา
อร่อยอร่อยมาก
ด้วยนะคะ
อ่ะแม่ด้า
หอมหนาและหวานนุ่มเนาะ
กอดเสากินเลยเป็นยังไง
หวาน ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
เยี่ยมไปเลยค่ะ แม่
หมูน่ะอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ลำพายนะคะ คุณปราณินสวัสดีนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงแล้วยังมาทำหมูปิ้งให้กินด้วย
นะครับคุณแม่สายใย
ค่ะคุณแม่สายใยเพราะว่าเห็นแต่ใน
ใช่
ท่านเคยเขาเคยซื้อกางเกงด้วย
เข้ามาทักทาย
คือช่วยสนับสนุนสินค้าของยูทูบเบอร์เยอะมากเลย
ป้าคำใสด้วยนะคะ
คุณปราณินแอดไม้
ขอบคุณคุณแม่สายใยนะครับขอบคุณ
ไม่ได้พิมพ์นะทำงาน
มากครับ ที่เอาหมูปิ้งมาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ คุณปราณินขอบพระคุณมากค่ะ
กินวันนี้นะครับ
ตามชิมยัง
ยังเลย
ชิมเลย อร่อย
ครับ
มาชิมเลยอร่อยมาก
เสียดายเนาะเสียดาย
เอาจังไหนล่ะพี่ต่อ
ขนาดเนาะ
คุณมณีวันสวัสดีนะคะ
ตามมันเดินไม่ได้นะคะ
ซิมเบิ้งก็ได้พี่น้องครับ ขออนุญาตซิมหน่อย
ชิมเลยเข้าชิมแล้ว
ชิมแล้ว
แหมซิมกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วนะคะอร่อยค่ะ อร่อยมากคุณเหลาข้ามสวัสดีนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขนมเร็ว